เซาแธมป์ตันออกแถลงการปกป้องวอลเกอร์ปีเตอร์แข้งที่เสียบหนักใส่การ์นาโชจนต้องเดินด้วยไม้ค้ำยันหลังโดนแฟนแมนยูรุมเหยียดผิวหนัก ควันหลงการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2022-23 ซึ่งปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอทีมบ๊วยอย่างเซาแธมป์ตัน 0-0 ทำให้ปีศาจแดงไม่ชนะในลีก 2 นัดติดต่อกัน มี 50 คะแนนจาก 26 นัด อย่างรั้งอันดับ 3 ตามหลังจ่าฝูงอาร์เซนอลเพิ่มเป็น 16 แต้ม และตามแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 2 อยู่ 11 คะแนนหลังจากไคลวอลเกอร์ปีเตอร์แบ็กขวาของเซาแธมป์ตันเข้าไปทำฟาวล์อเลฮานโดรการ์นาโชปีกดาวรุ่งทีมชาติอาร์เจนตินาของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงท้ายเกม จนทำให้แข้งรายดังกล่าวจะถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนาม และเดินทางกลับด้วยไม้ค้ำยันสร้างความไม่พอใจให้กับเหล่าสาวกปีศาจแดงเป็นจำนวนมากทำให้คอมเมนต์ในภาพล่าสุดบนอินสตาแกรมส่วนตัวของวอลเกอร์ปีเตอร์เต็มไปด้วยถ้อยคำด่าทอเหยียดหยามเหยียดผิว และอีโมจิรูปลิงรวมไปถึงข้อความที่ต้องการให้เขาได้รับบาดเจ็บเหมือนกับการ์นาโชล่าสุดเซาแธมป์ตันได้ออกแถลงการปกป้องนักเตะในสังกัดโดยระบุว่า เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2021 สโมสรเคยแถลงถึงนักเตะของเราที่ถูกเหยียดผิวหลังเกมกับแมนยูจากนั้นอีก 2 ปี ต่อมาเราพบว่าเรายังเจอเหมือนเดิมมันน่าผิดหวัง และน่าขยะแขยงพฤติกรรมในออนไลน์ ที่ทำให้พวกเขาดูต่ำลงจากการเหยียดสีผิว สิ่งที่น่าโมโหก็คือไม่มีมาตรการที่จริงจังในสื่อสังคมออนไลน์ ที่อนุญาตให้แสดงออกถึงความเกลียดชัง เราขอส่งข้อความไปถึงตำรวจเพื่อให้จัดการกับเรื่องนี้เราก็ได้แต่หวังว่า พวกเขาจะติดตามแก้ปัญหาอย่างต่อเนื่องและเราหวังว่าจะไม่ต้องเจอกับเรื่องแบบนี้อีก